สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นที่น่าสนใจ จะมีข่าวไหนกันบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้นะตอนนี้นะครับก็เป็นอาทิตย์ที่ 2 แล้วนะของเดือนธันวาคม 2563 นะครับ ซึ่งก็จะเหลืออีกประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็จะเป็นปีใหม่แล้ว ตอนนี้สุขภาพพอร์ตของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เขียวแล้วหรือยัง หรือว่าบางคนอาจจะยังเหลืองๆอยู่ หรือบางท่านอาจจะยังเป็นสีแดงอยู่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสีแดงปริมๆมาหาสีเหลืองกันบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ภาวะหรือภาพรวมตลาดหลักทรัพย์ไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นขาขึ้นกันขึ้นมาแล้ว ดังนั้นใครที่มีหุ้นอยู่ผมคิดว่าหลายๆหุ้นเนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวของราคาขึ้นมามากพอสมควรแล้วนะครับ ก็สามารถแชร์กันได้นะครับว่าพอร์ตของเราณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาอัปเดตในส่วนของข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นกันดีกว่านะครับ ว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับในอาทิตย์นี้ สำหรับข่าวแรกที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นข่าวของหุ้น JAS นะ หรือว่าบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนนะครับ ก็มีมติแต่งตั้งนายสมบุญพัชระโสภาคให้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทแทนนายพิชโพธารามิกนะครับ โดยมีวาระการดำรงตำแหน่งเท่ากับวาระที่เหลืออยู่ของนายพิชโพธารามิกนะครับ ซึ่งก็จะมีผลในวันที่ 15 ธันวาคม 2563 นี้สำหรับข่าวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแค่โครงสร้างภายในบริษัทเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ยังไม่ใช่การเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นแต่อย่างใดนะ เพราะว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็ยังเป็นนายพิชโพธารามิกอยู่นะครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับ ก็จะเกี่ยวกับรถไฟฟ้านะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ สถานีรถไฟฟ้าทั้ง2สายก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ นั่นก็คือสายสีทองกับสายสีเขียว โดยเปิดให้ประชาชนนั่งฟรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 การเปิดส่วนขยายตรงนี้นะครับ ในส่วนของสีเขียวเนี่ย ก็จะทำให้สถานีทั้งหมดของสายสีเขียวนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 59 สถานีนะครับ ซึ่งมันก็จะเชื่อมทั้งหมด 3 จังหวัดเข้าด้วยกันเนาะ ก็คือจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จังหวัดกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดนนทบุรี ในขณะที่สายสีทองนะครับ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าที่ไร้คนขับเป็นสายแรกของประเทศไทย ซึ่งสายสีทองก็จะเป็นสายที่ต่อมาจากสถานีกรุงธนบุรีนะครับ ไปที่คลองสานไปที่ไอคอนสยามนะครับใครที่อยู่แถวนั้นก็ลองไปใช้บริการดูนะครับ ซึ่งทั้ง2สายนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายสีเขียวหรือว่าสายสีทองเนี่ยก็จะเป็นสัมปทานของ BTS ทั้ง2สายเลยนะครับดังนั้นคนที่ถือหุ้น BTS อยู่ก็น่าจะยิ้มออกกันบ้างแล้วเพราะว่าการที่เขาได้ส่วนขยายตรงนี้เข้ามานะครับมันก็จะมีโอกาสทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับในอนาคตนะ มาต่อกันที่ข่าวที่3นะครับก็คือข่าวเคาะราคา IPO หุ้นเคอรี่นะครับหรือว่าบริษัทเคอรี่เอ็กซ์เพรสประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับที่ราคา IPO อยู่ที่ 28 บาทต่อหุ้นนะครับโดยเสนอขาย IPO ทั้งหมด 300 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็พร้อมเทรดในวันแรกก็คือวันที่ 24 ธันวาคม 2563 นี้นะครับซึ่งก็เหลืออีกไม่นานแล้วเนาะเราก็จะได้เทรดหุ้นเคอรี่กันแล้วนะครับสำหรับตัวย่อของหุ้นเคอรี่ก็คือ KEX นะครับตามข่าวเขาก็ระบุเอาไว้นะครับว่าหุ้นเคอรี่เนี่ยได้รับความสนใจจากหลายๆฝ่ายแบบเยอะมากๆเลยอย่างเช่นนักลงทุนสถาบันนะครับก็มีการแสดงความต้องการในการเข้าไปจองซื้อแบบท่วมท้นเลยนะครับมากกว่า 23 เท่าเลยทีเดียวเข้าใจว่าการจองซื้อ IPO หุ้นเคอรี่นะครับก็น่าจะจองซื้อกันตั้งแต่ช่วงวันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 14 แล้วก็วันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับณตอนนี้ก็น่าจะหมดเขตการจองซื้อ IPO หุ้นเคอรี่ไปเรียบร้อยแล้วก็แสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ได้หุ้นเคอรี่ไปละกันนะครับใครที่ได้ไปก็แสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้นะก็รอวันที่ 24 ธันวาคม 2563 นี้นะครับเขาจะมีการเริ่มเทรดเป็นวันแรกกันก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ลองไปดูหน้างานกันอีกทีนะครับสำหรับหุ้นเคอรี่นะ ข่าวต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของหุ้น CKP หรือว่าบริษัท CK Power จำกัดมหาชน สำหรับหุ้น CKP นะครับก็คว้ารางวัลหุ้นยั่งยืนประจำปี 2563 ในฐานะหุ้นที่มีการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนมีการใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็บรรษัทภิบาล ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของหุ้น CKP นะครับสำหรับหุ้น CKP นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าเข้าใจว่ามีไปลงทุนในโรงไฟฟ้าในประเทศลาวด้วยนะครับใครสนใจหุ้นโรงไฟฟ้าหรือว่าหุ้น CKP นะครับก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเข้าใจว่าผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของหุ้น CKP นะครับก็น่าจะเป็นหุ้น TTW กับหุ้น CK นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยทำเป็นคลิปเอาไว้อยู่นะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้นะแต่ว่ามันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างนานแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเอางบการเงินของหุ้น CKP เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้นะครับเรามาอัปเดตในส่วนของค่าเงินบาทกันต่อนะ ซึ่งที่ผ่านมานะครับผมได้มีการโพสต์ลงไปในแฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ ผมบอกว่าแนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าขึ้น แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเราก็พบว่าแนวโน้มของค่าเงินบาทเนี่ยก็มีการแข็งค่าลงมาต่ออีกแล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่าฟันโฟจากต่างประเทศนะครับก็มีการไหลเข้ามาในตลาดหุ้นไทยของเรา แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆภายในประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับกับการลงทุนภายในประเทศไทยของเรา แต่สำหรับในส่วนของส่งออกก็น่าจะได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่านะครับ ก็น่าเห็นใจนะสำหรับในส่วนของส่งออก ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของแนวโน้มของราคาทองคำกันบ้างนะสำหรับแนวโน้มของราคาทองคำณปัจจุบันนะครับก็เหมือนกับว่าจะเริ่มเข้าสู่การพักตัวระยะยาวแล้ว ซึ่งมันก็หมายความว่าณตอนนี้นะครับคนส่วนใหญ่เริ่มที่จะไม่กลัวในส่วนของสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นหรือว่าอสังหาริมทรัพย์แล้ว ดังนั้นนะครับทองคำที่เป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงณตอนนี้ อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าแนวโน้มของราคาทองคำก็เริ่มมีการอ่อนตัวลงมาบ้างแล้วนะครับ มันก็แสดงให้เราเห็นแล้วนะครับว่าณตอนนี้ทองคำก็อาจจะถึงเวลาที่เขาจะต้องพักฐานแล้วนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ เรามาอัปเดตในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น WTI หรือว่า Brent เราก็จะพบว่าณตอนนี้นะครับ ราคาน้ำมันดิบโลกทั้งสองค่ายนี้ก็คึกคักกันอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าราคาก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาจนเป็นขาขึ้นนะครับ ซึ่งก็เลยส่งผลทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มน้ำมันภายในประเทศไทยของเรานะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา อย่างไรก็ดีนะครับ ณ ตอนนี้ราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยก็เริ่มมีการซึมขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WTI หรือว่า Brent เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการย่อพักตัวลงมาได้ ซึ่งการที่ราคาน้ำมันดิบโลกมีการย่อลงมานะครับ มันก็จะมีผลกระทบกับราคาหุ้นในกลุ่มน้ำมันของประเทศไทยของเราด้วย ดังนั้นนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ถือหุ้นในกลุ่มน้ำมันก็พยายามติดตามข่าวสารให้ดีๆนะครับณตอนนี้ราคามันก็เริ่มขึ้นมาสูงมากพอสมควรแล้วนะ มันก็อาจจะมีการย่อพักตัวได้นะครับ แต่คิดว่าถ้าถือในระยะยาวนะครับ ก็ถือว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มน้ำมัน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ หรือว่ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขภาพพอร์ตของเราเป็นสีเขียวด้วยนะ ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าทั้งปีเลยนะครับ